สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก2023 หรือ VNL 2023 ครับ สำหรับวันนี้นะครับ2 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสนามที่ 3 แล้วก็เป็นวันสุดท้ายในเรื่องของรอบคัดเลือก 16 ทีมนะครับซึ่งคัดเหลือ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเองซึ่งแต่ละทีมจะแข่งครบทั้งหมดนะครับในวันนี้ก็คือ 12 แมตช์นะก็คือเป็นการปิดสนามที่ 3 แล้วก็มาดูผลคะแนนรวมรวมถึงผลงาน 8 ทีมที่ดีที่สุดนะครับนับแมตช์ชนะด้วย ซึ่งก็จะเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับมีโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดนะครับอีก 6 คู่สุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่ง คู่แรกที่ผ่านไปวันนี้นะครับเซอร์เบียพบกับบัลแกเรียเซอร์เบียเอาชนะบัลแกเรียไปได้3-2 เซตด้วยสกอร์ 20-25 25-16 25-14 17-25 แล้วก็ 15-4 ส่วนคู่ที่ 2 โปแลนด์กับเกาหลีใต้จะแข่งกันเวลา 12 นาฬิกาเที่ยงตรงวันนี้นะครับที่ประเทศเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพนะครับส่วน คู่ที่3นะครับโครเอเชียพบกับตุรกีแข่งขันที่ประเทศไทยเวลา 13 นาฬิกา คู่ที่ 4 จีนพบสหรัฐอเมริกานะครับแข่งเวลา 15:30 น.คู่นี้แข่งขันกันที่ประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็ คู่ที่ 5 นะครับอิตาลีพบกับญี่ปุ่น เวลา 17 นาฬิกาคู่นี้แข่งขันที่ประเทศไทย แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับของแมตช์นะครับคู่สุดท้ายของรายการ Nations League 2023 รอบคัดเลือกเลยนะครับก็คือไทยพบกับบราซิลเวลา 20:30 น.นะคุณผู้ชมซึ่งก็จะจบครบทั้งหมดนะครับสำหรับรอบคัดเลือก Nations League 2023 เพื่อที่จะคัดเลือก 8 ทีมที่ดีที่สุดนะครับเข้าสู่รอบที่ลึกแล้วก็หาทีมที่เป็นแชมป์ Nations League 2023 นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดคุณผู้ชม ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับ USA สหรัฐอเมริกานะครับหลังอันดับที่1นะครับแข่ง 11 แมตช์แล้ว ชนะ 10 แพ้ 1 มี 27 แต้มอันดับที่ 2 โปแลนด์แข่ง 11 แมตช์ชนะ 9 แพ้ 2 มี 26 แต้มอันดับที่ 3 ตุรกีแข่ง 11 ชนะ 8 แพ้ 3 มี 26 แต้มอันดับ 4 จีนแข่ง 11 ชนะ 7 แพ้ 4 มี 22 แต้มอันดับ 5 ญี่ปุ่นแข่ง 11 ชนะ 7 แพ้ 4 มี 21 แต้มอันดับ 6 บราซิล แข่ง 11 ชนะ 7 แพ้ 4 มี 21 แต้มอันดับที่ 7 เยอรมันแข่ง 12 นะครับครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชนะ 7 แพ้ 5 มี 20 แต้มอันดับ 8 อิตาลีแข่ง 11 ชนะ 7 แพ้ 4 มี 18 แต้มอันดับ 9 เซอร์เบียแข่ง 12 ชนะ 6 แพ้ 6 มี 19 แต้ม อันดับที่ 10 แคนาดา แข่ง 12 ชนะ 6 แพ้ 6 มี 18 แต้มอันดับที่ 11 โดมินิกันแข่ง 12 ชนะ 6 แพ้ 6 มี 14 แต้มอันดับที่ 12 เนเธอร์แลนด์แข่ง 12 ชนะ 5 แพ้ 7 มี 18 อันดับที่ 13 บัลแกเรีย แข่ง 12 ชนะ 2 แพ้ 10 มี 9 แต้ม อันดับที่ 14 ไทยแข่ง 11 ชนะ 2 แพ้ 9 มี 8 แต้ม อันดับที่ 15 โครเอเชียแข่ง 11 ชนะ 2 แพ้ 9 มี 6 แต้ม แล้วก็อันดับที่ 16 เกาหลีใต้แข่ง 11 แพ้ทั้ง 11 แมตช์เลยนะครับ ไม่มีแต้ม ได้มา 3 เซต แพ้ทั้งหมด 33 เซตนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางคะแนนล่าสุดนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าบางทีมชาติแข่งครบไปแล้วนะครับ 12 แมตช์นะคุณผู้ชมนะ บางทีมชาตินะครับก็ยังเหลือ 11 แมตช์อยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับมาดูอันดับโลกกันก่อน อันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าทีมสาวไทยนะครับ ทีมชาติไทยเนี่ยก็ตกลงมาอีกหนึ่งอันดับนะคุณผู้ชม ตอนนี้อันดับ 1 เป็น USA สหรัฐอเมริกา 379.64 คะแนน อันดับ 2 อิตาลี อันดับที่ 3 บราซิลพุ่งขึ้นมาแซงเซอร์เบียนะครับ อยู่ที่ 352.65 นะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับ 3 อันดับ 4 เซอร์เบีย อันดับที่ 5 ตุรกี อันดับที่ 6 จีน อันดับที่ 7 ญี่ปุ่น อันดับที่ 8 โปแลนด์ อันดับที่ 9 โดมินิกัน อันดับที่ 10 เนเธอร์แลนด์ ส่วนไทยเรานะครับ ร่วงลงมานะครับ จากอันดับที่ 14 เป็น 15 นะ มี 179.13 คะแนนนะครับ โดนตัดคะแนนไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเราแพ้ 7 นัดรวดแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้เป็นนัดที่ 8 นะครับ ซึ่งอันดับโลกมันก็มีการเปลี่ยนแปลงผกผันไปตามการแข่งขันแพ้ชนะนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ ทีนี้นะครับเรามาดูสำหรับ คะแนนแล้วนะครับ เรามาดูว่าทีมไหนเนี่ยนะครับ แน่ๆแล้วจะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นรอบลึกต่อไป ซึ่ง สำหรับการแข่งขันวันนี้นะคุณผู้ชม 6 คู่เนี่ยแทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับ กับเรื่องของคะแนนที่จะเข้ารอบ เพราะว่าตอนนี้นะครับนับแมตช์ที่ชนะแล้วก็นับคะแนน อันดับที่1ถึง8เนี่ยนะครับ ก็คือเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อย 100% เลยคุณผู้ชม เพราะว่าในการแข่งขันวันนี้นะครับแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเข้ารอบ แต่ว่าเป็นการแข่งขันให้ครบแมตช์นะ ให้ครบ 12 แมตช์ทุกทีมชาตินั่นเอง โดยที่ 8 ทีมสุดท้ายที่จะได้เข้ารอบคือ สหรัฐอเมริกาอันดับ 1 อันดับ 2 โปแลนด์ อันดับ 3 ตุรกี อันดับ 4 จีน อันดับ 5 ญี่ปุ่น อันดับ 6 บราซิล อันดับที่ 7 เยอรมัน แล้วก็อันดับที่ 8 อิตาลีนะครับ ซึ่ง สำหรับ 8 ทีมนี้นะครับ จะแพ้หรือจะชนะในวันนี้ในการแข่งขันเนี่ยไม่มีผลเลย เนื่องจากว่าถ้าเรานับจำนวนแมตช์ที่ชนะนะคุณผู้ชม นับขึ้นไปตั้งแต่อิตาลีเนี่ยนะครับ ชนะ 7 แมตช์ขึ้นไปเนี่ย ก็คืออันนี้นะครับ เขานับแมตช์ก่อน เอาแมตช์ที่ชนะเป็นหลักก่อนแล้วก็ตามด้วยการนับคะแนน ฉะนั้นไม่มีทีมชาติไหนนะครับที่อยู่ อันดับล่างลงจากอิตาลีเนี่ยสามารถที่จะแซงได้แล้วนะ อย่างเช่นเซอร์เบีย แข่งไปครบแล้วครับ12แมตช์มีชนะ6แมตช์นะแข่งไปแล้วจบเรียบร้อย ไม่สามารถแซงได้แล้ว แคนาดาโดมินิกัน เนเธอร์แลนด์บัลแกเรียแข่งครบหมดแล้วนะครับซึ่งแคนาดากับเซอร์เบียเนี่ยแล้วก็โดมินิกันชนะ6แมตช์แต่ว่าไม่มีสิทธิ์แซงอิตาลีแล้วเนื่องจากว่าเขาแข่งครบแล้วนั่นเองฉะนั้นนะครับอิตาลีจะเจอกับญี่ปุ่นวันนี้จะแพ้หรือจะชนะไม่มีผลเลย มีผลแค่อันดับคะแนนนะครับที่ เป็นเรื่องของเกียรติยศนะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเป็นเรื่องของผลงานนะครับที่จะบอกได้ว่าเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ย ทีมชาติตนเองเนี่ยจะเข้ารอบไปในอันดับที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง ก็จะต้องไปจับคู่กันต่อไปนะครับในรอบที่ลึกนั่นเองนะครับมีแค่นี้ฉะนั้นวันนี้นะครับ6คู่เนี่ยที่แข่งกันไม่มีผลอะไรกับในเรื่องของการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายเพราะว่า รอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับสามารถดูอันดับได้จากแมตช์ที่ชนะแล้วก็คะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางคนนะครับถามว่าแล้วเซอร์เบียเนี่ย มี19แต้ม ถ้าสมมติอิตาลีแพ้ ญี่ปุ่น อิตาลีเหลือ18แต้ม ทำไมเซอร์เบียไม่ได้เข้ารอบ ตอบตรงนี้นะครับ เขานับตอนนี้นะครับสำหรับในเรื่องของ Nations League 2023 เขานับนะครับในเรื่องของการที่จะเอาเข้ารอบเนี่ยเขาจะนับแมตช์ชนะเป็นหลัก อิตาลีตอนนี้ชนะ7แมตช์ส่วนเซอร์เบียชนะ6แมตช์ อิตาลีชนะนะครับอิตาลีเนี่ยจะมีสิทธิ์เข้ารอบเนื่องจากว่าแมตช์ที่ชนะของอิตาลีเยอะกว่า นี่คือนะครับในส่วนของการคัด8ทีมสุดท้ายนั่นเองเอาแมตช์ที่ชนะเยอะกว่าเป็นหลักก่อนแล้วก็ตามด้วยคะแนน ฉะนั้นถึงเซอร์เบียเนี่ยจะมี19แต้มถ้าอิตาลีแพ้ญี่ปุ่นเนี่ยมีแค่18แต่ อิตาลีมีแมตช์ที่ชนะเยอะกว่าคือ7เซอร์เบีย6ที่สำคัญอิตาลีเนี่ยจะเสียเซตให้คู่แข่งน้อยกว่าอีกด้วยซ้ำฉะนั้นอิตาลีได้เข้ารอบแน่นอนนะ เซอร์เบียถึงจะมีคะแนนเยอะกว่าตอนนี้ก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าชนะแบบใสๆไร้ข้อกังวลก็คืออิตาลีชนะญี่ปุ่นไปเลย แต้มก็จะขึ้นไปอีก แล้วก็สุดท้ายแล้ว ทุกทีมข้างบนจะมีแต้ม แซงตั้งแต่อันดับที่9ถึงอันดับที่16มันก็จะเป็นอะไรที่สวยงามหน่อย แต่ว่าทั้งนี้นะครับที่แอดมินอธิบายให้ฟังเนี่ยก็คือที่ไปที่มาในเรื่องของการคัด8ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นในลักษณะนะครับการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนะครับว่าด้วยการคัดเลือกของ Nations League 2023 เพื่อที่จะไปจัดแข่งขันในรอบที่ลึกขึ้นแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการหาแชมป์ Nations League 2023 ต่อไปครับ สาวไทยนะครับก็ถือได้ว่า ปีนี้นะครับไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับปีหน้า 2024 นะคุณผู้ชมก็เอาใจช่วยกันนะครับยังไงก็ต้องเชียร์สาวไทยต่อไปนะ ทีนี้นะครับโค้ชด่วนเนี่ยนะครับก็ออกมายอมรับในเรื่องของการแพ้ญี่ปุ่นไป 0-3 เซตนะครับก็ยอมรับนะครับญี่ปุ่นเล่นดีนะครับไทยก็เล่นดีนะเล่นดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับในแมตช์นี้แอดมินก็คิดว่าไทยเล่นดีขึ้นนะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเราสู้ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเขาเหนียวมากเลยนะครับใครได้ดูแมตช์ไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้ว่าญี่ปุ่นเหนียวมากเลย สำหรับ ทีมลูกยางสาวไทยนะครับล่าสุดโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยที่พาลูกทีมนะครับแพ้3เกมติดในบ้านนะครับแล้วก็ อีก4เกมนะครับในสนามที่2ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดใจหลังจบเกมว่าสำหรับเกมวันนี้ต้องชมเชยญี่ปุ่นจริงๆเรื่องของความเหนียวแน่นเกมของเรารับเสิร์ฟได้ดีขึ้นเกมรุกก็ดีขึ้นแต่สู้ความเหนียวแน่นของญี่ปุ่นไม่ได้เลยนะครับซึ่ง พอโดนโต้กลับเนี่ยเราก็เสียเองด้วยอันนี้แอดมินเห็นด้วยนะเพราะว่าเราทำเสียเองเนี่ยเยอะกว่าญี่ปุ่นนะครับกว่าประมาณ 6-7 ลูกเลยนะคุณผู้ชม ประมาณ 6-7 คะแนนอะประมาณนี้เลย เซต3เราเสียนักกีฬานะครับที่บาดเจ็บไป2คนพรพันธ์แล้วก็ทัดดาวนะถ้าแอดมินจำไม่ผิด ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งเขาก็ออกมายอมรับสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราต้องเจอศึกหนัก เรื่องฟอร์มเราดีขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับเรื่องของการเล่นแล้วก็สภาพร่างกายด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของกระแสดราม่านะครับเขาก็รู้ซึ่ง การเป็นนักกีฬานะครับก็ ต้องอดทนนะครับเพื่อทีมชาติเนาะนะครับยังไงแอดมินก็เป็นกำลังใจให้ก็ขอให้ผู้ชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถึงเราจะมีติเตียนกันบ้างแต่ว่าเราก็ต้องเอาใจช่วยทีมสาวไทยเพราะว่าคือทีมชาติของเรานั่นเองนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งบางคนบอกว่าเอาใหม่ไปทบทวนกันใหม่โค้ชลองกลับไปคิดว่าจะแก้ยังไงในเกมใหม่ๆได้อย่างไรบ้าง อยากเห็นอะไรใหม่ๆถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็อยากให้คนอื่นทำแทนนักกีฬาไทยจะได้ไปไกลกว่านี้นะประมาณนี้นะครับบางคนเขาก็มีในลักษณะที่อยากให้ไปทบทวนใหม่เนี่ยเกมเราสู้เขาได้ไหมถ้าสู้ไม่ได้เนี่ยจะทำอย่างไรต่อประมาณนี้นะครับ บางคนบอกว่า จากอันดับดีๆที่รุ่นพี่ทำไว้เนี่ยนะครับมันจะหมดแล้วร่วงลงไปเยอะ อยากให้มีการพัฒนา เก็บประสบการณ์ทีมจะไปโอลิมปิกกับทีมที่หาประสบการณ์พัฒนาต่อมันต่างกันแบบนี้ บางคนนะครับบอกว่าเอาดีๆแมตช์นี้น้องเล่นดีนะทำญี่ปุ่นรนเหมือนกันบอลเร็วเรากับตัวตีเนี่ยและบล็อกของเราคือปังมากๆแต่ตามเขาไม่ทันเซต2เซต3อีกนิดเดียวยังไงก็ยังเชียร์ต่อ แฮชแท็กรักพวกนาง จะเชียร์ทุกแมตช์การแข่งขันดูกีฬาให้มันดูกีฬาเป็นกีฬานะมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรักทีมสาวไทยนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับเรามีนัดอีกแล้วนะคุณผู้ชมเชียร์กันอย่างสนุกนะครับไม่ต้อง มีการคาดหวังอะไรนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็ไม่ได้หวังเรื่องเข้ารอบแล้วมันตกรอบแล้วนะครับ เราเจอกันกับบราซิลเรามาดูพัฒนาการศักยภาพของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของการแก้เกมด้วยนะครับ คืนนี้ 20:30 น.ไทยจะพบกับบราซิลเป็น แมตช์สุดท้ายปิดนะครับสนามที่3ซึ่งเป็นรอบคัดเลือกการแข่งขันเนชั่นลีก2023 นั่นเองนะครับก็ ไปที่ช่อง 7 HD กด 35 เว็บไซต์ teloasia.com เว็บไซต์ bugaboo.tv แล้วก็เว็บไซต์ช่อง 7 HD นะครับสามารถเข้าไปชมได้เลยนะคุณผู้ชมนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ